นี่ก็คือขิงแดงครับขิงแดงนะ น้าเล็กชำไว้ จากตะเกียงนะก็คือเป็นหน่อที่เกิดขึ้นใน ช่อดอกของเขา ก็เรียกว่าตะเกียง เนี่ย นี่แหละพืชตระกูลขิงตระกูลข่า ขิงแดงดอกสวยนะ เดี๋ยววันนี้ น้าเล็กก็ได้ฤกษ์แล้วฮะนะ ว่างๆเราก็ ปลูกขิงแดงกันดีกว่าปลูกไว้ ขยายพันธุ์ไว้ประดับนะ นี่แหละ
ช่องจิตในสารพี ท่านจะได้เรียนรู้กับเรื่องราวที่หลากหลายไปกับน้าเล็ก อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนการลงคลิปใหม่ๆ
สวัสดีครับวันนี้ ว่างๆนะก็ได้ฤกษ์ ปลูกไม้ของเราดีกว่านะก็คือขิงแดง ปลูกลงดินดีกว่านะใส่กระถางแล้วบางทีรดน้ำบ้างไม่รดน้ำบ้างไม่ไหวฮะ เขาก็ ไม่เจริญเติบโตไม่งามนะ เดี๋ยวเราก็ปลูกไว้นะ รอชมดอกกัน อย่างน้อยเราก็มันก็เป็นกอเป็นอะไรให้ไว้ขยายพันธุ์ได้ง่ายๆนะ นี่ ตรงนี้น้าเล็กปลูกว่าน รางเงินนะตรงนี้โดนแดดตรงนี้ค่อนข้างร่มรำไรเพราะฉะนั้น ขิงแดงจะต้องอยู่ในโซนที่เป็นร่มรำไรนะ เนี่ยน้าเล็ก พรวนดินตรงนี้ไว้แล้วนะพร้อมที่จะปลูก เนี่ย รดน้ำอะไรพรวนดินไว้เรียบร้อยเดี๋ยว เราก็จะเอา เนี่ยขิงแดงของเราลงเลยนะ ไปปลูกกันดีกว่า อ่ะนี่ฮะเรา ถอดออกกระถางเนี่ยโอ้โหแน่นเลย นี่ รากเยอะเลยฮะนะ เราก็จะเอาลงดินเลยรับรองไม่ช้ำ ก็ปลูกง่ายๆฮะนะ เนี่ยหน่อเพียบเลยฮะนะ โอ้โหแตกรากแตกหน่อเยอะเลย เพียบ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  นี่นะแล้วก็ปลูกเรียบร้อยแล้วครับผม อันนี้ไม่ต้องรดน้ำเพราะว่า น้ำมันขังอยู่เยอะแล้วนะ นี่ ดินเหลวหมดเลยน้าเล็กรดน้ำไว้ก่อนปลูกเยอะ ก็คอยชมกันฮะนะ เราจะปลูกอะไรเราก็ต้องรู้ว่าเขาชอบบรรยากาศแบบไหน อันนี้เขาชอบบรรยากาศแบบร่มรำไรนะพวกตระกูลขิงเนี่ยนะ ขิงแดง ที่เขาปลูกกันเพื่อทำธุรกิจค้าขายเนี่ยเขาก็ปลูกอยู่ในตามสวนต่างๆนะ อยู่ในร่มรำไรนะ อ่ะครับผมสำหรับคลิปนี้นะเล็กก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ครับผมครับขอบคุณครับที่ติดตามรับชมน้าเล็กกิตนัย Channel สวัสดีครับ